เมาเลยอ่ะตั้งแต่เขารู้สึก
นั่งรถชมจิ้งหรีด จิ้งเหลน กิ้งก่า มีเห็ดด้วยอ่ะ
ตุ๊กแก
น่ารักจ้ะ
มีไดโนเสาร์
ภาพโคตรมัวเลย
มีกระรอกด้วย
กำลังคลอด
โทรศัพท์จับช้ามาก
แม่ออกมาเท่มากเลยนะถ้าออกจากไข่
เก่าแล้วเปลี่ยนได้แล้วนะ
ออกแบบเหมือนแบบไฮดรอลิกอะ
ปลาหัวหมาแตก ไม่แตก ไม่แตกไม่ใช่โทรศัพท์มัน
200
มองไม่เห็น
ขอตรวจใบเลย
หัวไม่แตกได้
เจอแล้ว
กระดกหัวได้ด้วย
ได้
เออเก่งมากเลย
มันเดินได้ด้วยเหรอบ้า มองไม่
ผึ้งทำรังบนปากมันด้วยอะ
ไม่มีกระรอกด้วย
ถ่ายได้ละ ถ่ายได้แต่หัว หัวถ่ายไม่ติด ถ่ายตรงนี้เนี่ย
เนาะ มาได้ด้วยเหรอ เออ
ปุ๊บ
ไม่เคยแต่ มึงแดกอะไรมาเนี่ย เฮ้ยมึงแดกอะไรมา ตัวนี้ตัวนี้ตัว
ไม่เอาไม่เอาบอกไม่เอาไม่เอา
ได้ เฮ้ยถ่าย
ดูตามันตาเยิ้มมาก
ถ่ายตัวไหนอ่ะ
มันง่วงนอน
รถไปแล้ว รถไปแล้วโทรศัพท์ยังไม่ไป จริงเหรอ
มีกินของไปด้วย
ไม่จะเต็มอะไรกันนะ ข้ารู้แล้วอะไรเต็มสบาย
เมื่อกี้เห็นเซ็นเซอร์ด้วย
อันนั้นหน้าหมู
เซ็นเซอร์จับ
เฮ้ยคือมันบอกนั่นอ่ะ
บอกว่า
อันนั้นน่ะเหรอมุกแต่ก็ร้องไห้อีกหรอก
ให้รถวิ่ง จับมันจะดิอ๋อมันจะกระดุกกระดิก
เฮ้ยเผื่อนั้นมันไม่ลงเลยมันแค่
เล่นป้าบอก
ญาติเงา
มันอาจจะไม่แค่ดูเฉยๆ
ญาติเงา
มีกระดูกนะ
เฮ้ย เฮ้ยถ่ายไม่ทันอ่ะ ถ่ายไม่ทัน อ้าวก้าวไปยืนอะไรตรงนั้นน่ะ ไปหาอะไรกินอ้าวนี่ไงไอ้เกด นี่เผาไฟอ่ะสวัสดี นี่เผาที่เผาลูกเกด เอาไมค์เขาด้วย
เฮ้ยอย่าแย่ง
โอ้มองไม่เห็นอ่ะ แม่งกินเลย อ่ะพ่อแม่
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ไม่ถ่ายคอนเสิร์ต
รู้ว่าไอ้เหี้ย
โอ้ยเก่าจัง
เออนี่ไงถึงเลย
มุกมุกมุกใครวะ เฮ้ย